สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP 34 นะครับ จะมาให้เพื่อนชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้งานของรุ่นพี่ผมเองนะครับ ก็ ชิ้นส่วนหักแล้วก็มีส่วนที่หายไปด้วย ก็ เราจะหาชิ้นพลาสติกก็หาไม่ได้แล้วนะครับ เลยผมก็จะทำแบบเดิมที่ผมเคยทำกับ ชิ้นงานของ ZX นะครับ คาวาซากิของพี่ชายผมอีกคนหนึ่ง โดยใช้เจลโค้ทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมเนื้อกัน ให้เต็มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องซ่อมสีส่วนนี้ อันนี้คือชิ้นงานเดิมๆเลยนะครับ สังเกตว่าสีเดิมๆแลกเกอร์มันก็จะมีเม็ดผิวแลกเกอร์ของโรงงานนะครับ ก็มันก็ไม่ได้เงา แบบผิวเรียบเลย เดี๋ยวเราต้องพ่นให้เหมือนกับ เม็ด แลกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับ คอยติดตามชมนะครับ
การลอกสติกเกอร์นะครับ ก็ถ้าเกิดสติกเกอร์ยังสภาพยังใหม่อยู่นะครับ เราก็ใช้ไดร์เป่าผมธรรมดาเนี่ยครับเป่า มันก็จะดึงออกโดยง่ายเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ไดร์เนี่ย เวลาแกะสติกเกอร์มันก็จะขาด ทีละนิดทีละนิดนะครับ มันจะทำให้เสียเวลานะครับ พอสติกเกอร์นิ่มตัวก็จะดึงออกมาได้อย่างนี้เลยนะครับ จะดึงออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เดี๋ยวสติกเกอร์ก็ต้องสั่งเบิกใหม่นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะ ขัด เปิดสร้างรอยกระดาษทรายครับ เพื่อว่าเดี๋ยวเราจะหล่อด้วยเจลโค้ทเนื้อเจลโค้ทมันจะได้ยึดเกาะดีนะครับ ส่วนข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดให้เป็นวงกว้างๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะเสริมเจลโค้ทให้หนาขึ้นนะครับ เพราะว่ารอยซ่อมนี้มันอาจจะ บอบบางครับ ถ้าเกิดเราขัดแรงๆอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ขัดกระดาษทรายเปิดผิวเตรียมพร้อมที่จะเทเจลโค้ทได้เลยนะครับ
การใช้เจลโค้ทก็ ตักเจลโค้ทขึ้นมานะครับ ก็ กะประมาณเอานะครับ เพราะงานมันไม่ได้แผลใหญ่มากนะครับ ก็ใช้นิดเดียวครับ ก็เหมือนกับการผสมเรซินนะครับ ก็จะมีใส่โคบอลต์ตัวม่วง แล้วก็ สีดำนะครับ สีย้อมของสำหรับย้อมเรซินนะครับ แล้วก็ hard ตัวเร่งแข็งนะครับ แล้วก็กะประมาณ ก่อนที่จะเทลงไปในแม่แบบที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวผมพิจารณาดูแล้วผมจะหล่อเจลโค้ทจากด้านใต้ชิ้นงานนะครับ ด้านล่างด้านหลังชิ้นงาน ก็พลาสติกนี้ที่ติดไว้เพื่อเวลา เทเจลโค้ทแล้วมันจะไม่ติดกับ ชิ้นงานมันจะไม่ติดกับเทปนะครับ ก็ เราต้องปิดดักไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะไหลออกหมดเลยนะครับ แล้วเราต้องใช้เป็นเทปใสด้วย เพราะว่าพลาสติกของเทปใสเนี่ยเรซินจะไม่เกาะ บนแผ่นพลาสติกนะครับ เราก็ติดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราพอ เติมเนื้อมันก่อนนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง ใช้สีโป๊ เก็บงานเก็บสันอีกทีนะครับ พอเตรียมงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็เทตัวเร่ง สำหรับ ตัวเจลโค้ทตัวนี้ได้เลยนะครับ เราก็คนให้ดีนะครับ คนให้ทั่ว
เดี๋ยวเราก็รอให้แห้งสนิทนะครับ ก็มันอาจจะดูไม่สวยเดี๋ยวตอนนี้เราแค่อยากจะให้แค่เติมเนื้อให้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมีการขัดแต่งอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมเนื้อที่มันขาดหายไปก่อนครับ ส่วนรอยร้าวเลยเดี๋ยวเราจะทาเจลโค้ททีหลังนะครับ เดี๋ยวเรารอทิ้งสัก 1-2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่อีกทีนะครับ
ครับนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าปกติงานแบบนี้ผมจะไม่รับนะครับ อันนี้เป็นรุ่นพี่ผมนะครับ ผมก็เลยคุยกับพี่เขาก็คือเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็ จะบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่างานแบบนี้ผมจะไม่ค่อยรับนะครับ เพราะว่ามันจะละเอียดอ่อนนะครับ บางลูกค้าบางคนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะคาดหวังว่าต้องให้เนียนต้องให้ ดีเหมือนเบิกใหม่เนี่ยครับอาจจะเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ก็เราก็ทำให้ดีที่สุดครับ ให้มันแข็งแรง อันนี้เราก็เติมเนื้อให้หนาเลย เพราะว่าชิ้นส่วนที่หายเนี่ยมันเป็นรูกว้างเลยนะครับ ถ้าเกิดเราแค่แบบบางๆเนี่ยมันอาจจะ แตกหักได้อีกครับ เพราะตรงนี้มันเป็นจุดยึดไฟเลี้ยวพอดี อันนี้เราก็เสริมให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ จากที่คลิป Kawasaki ZX ที่ผมเคยต่อชิ้นงานที่ขาดหายด้วยเจลโคนนะครับ มี พี่ท่านหนึ่งครับคอมเมนต์ไว้ว่าให้ใช้ ดินน้ำมัน ผมก็รอบนี้แรกๆก็จะติดกับกระดาษแข็งเหมือนปกติครับ แต่ ลองรอบนี้ก็คือลองใช้ดินน้ำมันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามารอให้มันแข็งตัว แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาแกะแม่แบบที่เราทำไว้นะครับ
ครับผมตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยว เรายังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมเนื้อตรงนี้ต่อ เดี๋ยวเราจะเติมเนื้อขึ้นมาถึงนี้เลย เพราะรอยแตกมันถึงตรงนี้นะครับ ส่วน ข้างหน้าก็เดี๋ยวเราแกะมันดูได้เลยครับ เพราะว่ามันแห้งแล้ว เดี๋ยวข้างหน้านี้เราก็ต้องเติมเนื้อเจลโค้ทอีกนะครับ มันจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ ที่ติดเทปใสก่อนก็เพื่อไม่ให้เจลโค้ทมันติดเทปนะครับ ไม่เป็นไรครับ พวกคราบกาวพวกนี้เดี๋ยวเราเอาซิลิโคนออฟเช็ดอีกทีหนึ่ง นะครับ เนื้อก็เติม เดี๋ยวเจลโค้ทเราก็ต้องทาออกมา รอบๆอีกนะครับ เดี๋ยวเราปาดเหมือนเราโป๊สีโป๊ครับ ปาดสักรอบนึง ครับ ครับ ตอนนี้ก็โป๊เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราโป๊ดูเหมือนจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็เผื่อขัดด้วยนะครับ ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ด้านหลังผมเติมเนื้อให้แบบหนาๆเลย เพื่อไม่ให้มันหักอีกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆชม ตอนที่ขัดเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะพ่นสีรองพื้นได้เลยนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็ โป๊แล้วก็ขัดเรียบแล้วนะครับ แล้วก็พ่นรองพื้น 2K กลบรอยเลยนะครับ ก็จะไม่มีรู เราก็ถือว่าซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เราก็มาขัดน้ำสีรองพื้นกลบรอยอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพ่นสีจริงกันได้เลย แต่ผม จะพ่นสีจริงจะพ่นปัดเฉพาะส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดกระดาษส่วนนี้ให้หมด แล้วเราก็พ่นปัดให้กลืน แล้วเดี๋ยวเราก็ตามด้วยพ่นเคลือบทั้งชิ้นนะครับ เมื่อสักครู่แบตหมดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ขั้นตอนติดกระดาษ อะไรก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ พอเราติดกระดาษเสร็จก็ เช็ดน้ำยาเช็ดคราบเช็ดด้วยผ้าเหนียวให้ดีนะครับ แล้วก็เราก็มาพ่นปัด รอยแผลกันนะครับ จะบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสีที่ผมใช้ไม่ได้สั่งผสมให้ตรงเบอร์ ของชิ้นนี้นะครับ ก็ผมจะเอาตรงเบอร์ของยี่ห้อรถคาวาซากิ ซึ่งผมลองพ่นเทียบดูแล้วก็มีความใกล้เคียงนะครับ จึงสามารถพ่นซ่อมได้นะครับ ก็ผมจะพ่นปัดเฉพาะรอยแผลที่เป็นรอยสีพื้นนะครับ ก็พ่นจำนวน2รอบ พ่นให้กลบตัวสีพื้น แล้วตรงช่วงรอยต่อนี้เราอย่าไปพ่นจนถึงเทปที่เราปิดไว้นะครับ เราพ่นปัดแค่ใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาประสานรอยต่อเบนอินของ HB Body ในการพ่นปัดรอยต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาประสานรอยต่อนะครับ มันจะเป็นน้ำใสๆนะครับ ก็พ่นปัด ช่วงรอยต่อที่เราพ่นปัดไว้ตรงปลายชิ้นงานนะครับ แต่การพ่นเนี่ยเราไม่ต้องไปพ่นจนฉ่ำจนไหลนะครับ ก็คือพ่นพอให้มันเปียกๆ เพื่อให้มันประสาน ระหว่างสีจริงกับสีเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นขั้นหรือเป็นรอยสากของละอองสีนะครับ เราพ่นแค่พอประสานพอนะครับ ใช้ไม่เยอะนะครับ พองานมันแห้งตัวแล้วสังเกตดีๆว่า ส่วนสีเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นผิวด้านที่เราขัดเบอร์ 1,500 เบอร์ 2,000 ไว้นะครับ ส่วนที่ส่วนของเงาก็คือเป็นสีพ่นใหม่ก็คือมันจะไม่มีละออง หรือเป็นขั้นรอยต่อให้เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถ ประสานรอยต่อแลกเกอร์ก็ได้นะครับ แต่พอดีในงานนี้ผมจะพ่นแลกเกอร์ทั้งชิ้นมันจะจบงานง่ายกว่า มันจะไม่ต้องติดกระดาษอะไรให้ยุ่งยากครับ แล้วก็ เดี๋ยวพ่นแลกเกอร์ทั้งชิ้นไปเลย แล้วพ่นซ่อมพ่นปัดแค่เป็น ขั้นตอนสีจริง ครับผม เดี๋ยวเราก็รอแห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราแกะกระดาษ แล้วมาพ่นแลกเกอร์ในขั้นตอนต่อไปครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกระดาษเพื่อจะเคลือบแลกเกอร์ทั้งชิ้นงานนะครับ ก็คือ ที่สีมันไม่เป็นชั้นก็คือ การติดเทปนะครับ เราก็มีการพับขอบไว้ แล้วก็ส่วนรอยต่อเนี่ยเราก็ใช้น้ำยาเบนอินในการพ่นปัด ให้สีมันประสานกันนะครับ มันก็จะไม่มีชั้นรอยต่อของสี เดี๋ยวเรามาแกะกระดาษกันเลยนะครับ นี่เทปที่ผมบอกนะครับว่า มันจะทำให้ไม่เป็นขั้นสีก็คือเราพับ มองไม่เห็น อันนี้ก็ขั้นตอนพ่นแลกเกอร์นะครับ แลกเกอร์ที่สำหรับพ่นซ่อมก็จะใช้เป็น 41 นะครับ กาพ่นสีก็เป็นสตาร์เหมือนเดิมนะครับ 1.4 ก็พ่นทางชิ้นงานเลยครับ เก็บขอบ เก็บมุมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พ่นหน้าเต็ม ก็พ่นแค่2รอบนะครับ แล้วก็ ดูเนื้อดูน้ำแลกเกอร์ให้เหมือนจากให้เหมือนแลกเกอร์จากโรงงานนะครับ ก็คือไม่ต้องพ่นฉ่ำมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพ่น จนเม็ดแลกเกอร์มันโลนนะครับ เราพ่นแค่2รอบพอตึงๆนะครับ สังเกตดูว่าตรงปลายที่ผมพ่นปัดเนี่ยก็คือไม่มีรอยต่อเลย แล้วก็สีก็จะเนียนดีนะครับ กลืนไปกับสีเดิม ซึ่งเพื่อนๆจะพ่นซ่อมในลักษณะนี้เนี่ยสำคัญก็คือสีจริงนะครับ ต้องมีความใกล้เคียงอย่างน้อย 90% นะครับ ไม่อย่างนั้นถึงจะพ่นปัดยังไงก็สีก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นจ้ำๆกระดำกระด่างนะครับ เดี๋ยวงานนี้ก็ไม่ต้องขัดยาครับ ก็เดี๋ยวรอแห้งแล้วก็ ลบเม็ดฝุ่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ส่งงานได้เลยครับ